ตุ้ยเกียรติกมลเผยชีวิตวัยเด็ก ชีวิตนี้ไม่คิดจะแต่งงานมีทายาท ล่าสุดตุ้ยเกียรติกมลเผยชีวิตวัยเด็กก่อนเป็นนักร้องดัง นักร้องชื่อดังมีชื่อเสียงจากเวทีประกวดร้องเพลง เอ เอฟ โดยล่าสุดตุ้ยได้ควงคุณแม่มาเผยถึงชีวิตวัยเด็กของตน ที่เคยเกเรจนถูกคุณแม่ไล่ออกจากบ้านมาแล้ว วีรกรรมในสมัยเด็กทราบได้เลยว่าดื้อมาก ซึ่งถ้าตามไม่ทันคงไม่ตามคงแย่ ครั้งแรกที่จับได้ให้อภัยก่อน ครั้งที่สองซักผ้า เจออีกในกระเป๋า พ่อกลับจากโรงเรียนถามว่า ตุ้ยทำหรอ เขาบอกตุ้ยว่าไม่ทำ พ่อบอกว่าตุ้ยไม่แน่ เหตุการณ์ที่ทำให้แม่ไล่พี่ตุ้ยออกจากบ้านคือเหตุการณ์ไหน ก็คงเป็นเรื่องเจาะหู ช่วงนั้นเป็นที่มาครบครันเลยก็เริ่มเจาะหู แอบเจาะกับเพื่อนแล้วเราก็ใส่ก้านกระเทียม กลัวแม่เห็นคนทำผิดอ่ะ กลับไปถึงบ้านแม่เจอ คุณแม่ทำไมต้องโกรธขนาดนั้น แม่ขอเขาแล้ว อุตส่าห์ล้างห้องน้ำส่งจบปริญญา สองคือบวชให้แม่ แล้วพอแกโตขึ้นมาแกจะทำอะไรก็เรื่องของแกแล้ว คือทำเหมือนผิดตลอดเวลา ลูกชายดื้อขนาดนี้ อันนี้เป็นสาเหตุเลยไหมที่ทำให้คุณแม่ตามพี่ตุ้ยทุกฝีก้าว ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแม่จะเป็นคนตามลูกอยู่ตลอด โดยที่ผมไม่รู้มีเหตุการณ์ที่ผมไปเที่ยวกับเพื่อน เริ่มดื่มก็จะขอแม่นอนบ้านเพื่อน เขาก็ยอมนะ แต่ตอนเช้าเขานั่งรถเมล์ตามมาดู ซึ่งผมก็ไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนโตแล้ว อกหักครั้งไหนที่ทำให้เกือบตัดแม่ตัดลูกกัน อันนี้ตุ้ย เอ เอฟ แล้วนะ พอเข้าวงการเราก็จะเห่อหน่อย แล้วเราก็จะคบกับผู้หญิงคนนี้เป็นเรื่องเป็นราว แม่รับรู้ก็ไม่ได้เห็นค่าความรักที่เขาให้กับเรา เสียทรง สามถึงสี่ ปีที่ไม่ลืมเขา แม่น้อยใจผมเห็นผมเสียใจร้องไห้ ตอนแรกก็ปลอบๆอยู่หรอก ทางด้านคุณแม่ได้เผยว่า บอกกับลูกว่าอยากได้เขานักใช่ไหม ไปอยู่กับเขาเลยออกไปจากบ้านแม่ คิดซะว่าไม่มีบ้าน คิดซะว่าไม่มีแม่ อันนั้นคือไล่เรื่องจริงเลยนะ ตัดแม่ตัดลูกไปเลย แม่อยู่ได้ เขาก็หันหลังกลับมากอดแม่ แล้วก็กอดคอกันร้องไห้ ก็ค่อยๆดีขึ้นตั้งแต่วันนั้นมา รู้สึกโทรศัพท์ก็คุยน้อยลง ตื้อเขาน้อยลง ทำไมถึงคิดว่าจะไม่มีลูก ผมแค่รู้สึกว่าถ้าลูกออกมา ผมไม่ได้คิดจะพึ่งพาลูก ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แล้วแม่กับป๊าที่บ้านเขาอยู่ไม่ได้ซีเรียส เขาก็ไปอุ้มเด็ก เล่นกับเด็กในหมู่บ้านแทนก็ไม่ได้ขาดอะไร แม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าไม่มีหลานให้ลูก